สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีจ้า
วันนี้มาอยู่ในช่องบ่าวต้อม ออนิวชาแนล อีกเช่นเคยครับ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ คอมเมนต์เข้ามาเลยพี่น้อง เพื่อได้เป็นกำลังใจให้บ่าวต้อมทำคลิปใหม่ๆ หลังจากเราไปขุดเห็ด นี่เราก็มาขูดตีนเห็ด
ปลาเห็ด
ขุดขาเห็ดขุดขาเห็ดพี่น้อง เบิ่งเบิ่งพี่น้องได้หลายอยู่บ่ นี่ตะกร้านึง ตะกร้านี้เห็นอยู่บ่พี่น้อง นี่ตะกร้านึง
ก็นี่
นู่นตะกร้านึง นู่นอีกถุงนึง ออกหลายค่าขนาดพี่น้อง ดอกสวยๆงามๆ
คิวขูดบ่ลูก
คิวทำเป็นนะขูดเป็นไหม
ไปเอาซ่อนมาไปลูกไป
ไปเอาช้อนมาลูกไป
เอาซ่อนมาขูดไปลูก
ช่วยกันขูดมา
ไปนั่งตรงนี้
นู่นทำน้องคิวนะ
ที่สวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อนน้องคิวน้องคิว ให้สวัสดีครับ ได้หลายอยู่พี่น้องได้หลายอยู่ มีใจก็ตามมาพี่น้อง ตามช่วยบ่าวต้อมขุดตีนเห็ดหน่อย
มาซอยกันขูดเด้อพี่น้องเด้อเจ้
มาช่วยกันขุดแล้วพี่น้อง
หลายเนาะ
หลายหลาย หลายขนาดแล้วเนี่ย <laughs> บ่าวต้อมไปย่างหาเพิ่ม บ่มีพี่น้องเลยบ่เห็น ดอกสวยๆพี่น้องไงดอกสวยๆงามๆสวยจริงพี่น้อง มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเร็วๆช่วยกันขุดตีนเห็ดเร็วๆพี่น้องเร็ว น้องคิวขุดเป็นด้วยเหรอลูก
ขูดเป็นไหม
วันนี้บ่าวต้อม จะพามาล้างเห็ด
ล้างเห็ดจ้ะ
แล้วจะมาทำกรรมวิธีการดองเห็ด
เคยว่าว่าจ้ะพี่น้อง
เพื่อเป็นเป็นถนอมอาหารอีกอย่างนะครับ
เพื่อจะได้กินนานๆเนาะ เก็บไว้กินนานๆ
ไม่กินนานๆ พี่บ่าวต้อมรู้ บ่าวต้อมมีสูตรจากแม่ แม่เป็นคนบอกว่าล้างให้สะอาด แล้วก็เอาน้ำปลาใส่ ทิ้งไว้สักครึ่งชั่วโมงหรือสองชั่วโมง
ถ้าอยากให้เปรี้ยวก็ต้องเลือกหลายชั่วโมง
พอเห็ด พอเห็ดมันยุบตัวเรามาต้ม ต้มให้น้ำมันเดือด ให้เห็ดสุกอะครับพี่น้อง พอสุกแล้วเราทิ้งไว้ให้แห้งให้ให้เย็น พอเย็นแล้วเรามาตักใส่ถุง แล้วก็เอาเข้าช่องฟิต เห็ดนี้ ต้มแล้วเข้าฟิตแล้ว อยู่ได้ปีหนึ่งไม่เป็นอะไรครับ ไม่เสีย
ยังกินได้เหมือนเดิม
ยังกินได้เหมือนเดิม
ยังกินได้คือเก่า
ใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ในช่องบ่าวต้อม ออนิวชาแนล ด้วยนะครับ
ช่วยเป็นกำลังใจด้วยจ้า จะได้ทำคลิปมาใหม่ให้พี่น้องเบิ่งจ้า
แล้วอย่าลืมอีกอย่างคือคอมเมนต์ คอมเมนต์เข้ามาได้เลยครับ บ่าวต้อมยอมรับทุกคอมเมนต์ แต่คอมเมนต์แบบไหนก็แล้วแต่ บ่าวต้อมรับทุกอย่าง เข้ามาเลยครับ มาคอมเมนต์กันได้เลย สูตรดองเห็ดนี้ บ่าวต้อม เป็นคนดองมาก่อน ตั้งแต่บ่าวต้อมลงมาอยู่ภาคใต้เลย แม่บอกว่าอืมเห็ดหลายขนาดนี้ดองลูกดอง ผมก็เลยถามแม่ว่าดองแบบไหน พอดอง พอดองแล้วเพื่อนพักพวกเอาไปลองกิน มันก็โอเคพี่น้องว่าอร่อย เขาก็เลยถามสูตรมา บ่าวต้อมเลยบอกสูตรไปหลายๆคนพี่น้องว่าดองแบบไหน แต่ทีนี้บ่าวต้อมมาทำให้พี่น้องดูเอง ว่าดองแบบไหนพี่น้อง ทำตามได้พี่น้อง ไม่ได้ห่วง มีอะไรบ่าวต้อมบอกครับบ่าวต้อมรู้บ่าวต้อมบอกหมด ไม่มีกั๊กพี่น้องเลย สิ่งของหากินบ่าวต้อมบอกหมดเลย ใครอยากทำตามทำเลยครับ ช่วยติดตามให้หน่อยนะพี่น้อง
ช่วยเป็นกำลังใจให้บ่าวต้อมหน่อยด้วยจ้าเจ๊
ลูกขาเห็ดพี่น้อง บ่าวต้อมไม่ได้เอาดอกบานอย่างเดียวนะพี่น้อง ดอกจุ่มๆบ่าวต้อมเลือกดองไว้ส่งให้พี่ให้น้องกิน ส่งให้แม่ ส่งให้พี่สาว ส่งให้บ่าวต้อมคนรู้จักครับ ที่บ่าวต้อมรู้จักคน ปักพวกกัน เดี๋ยวจะส่งไปให้กินครับ เดี๋ยวให้ดองได้ก่อนครับ
บ่าวต้อมมาล่างตัวนี้เป็นก่อน ตัวนี้แซ่ป้าไว้นี่ก่อนก็ได้ เอาตัวบาน นี่ก่อน
เจ้าของ รังอะไรแหละนั้นนะ
เอาหมอมาเอาหมอใบใหญ่มาตั้งเอาหมอใบใหญ่มาตั้ง
โมโลบี้เหรอ
อืมเอามา
อันนี้ได้ดองดองไว้หน่อยนะครับเดี๋ยวดองเพิ่มเหรอ อันนี้เหรอ
อืม
เดี๋ยวเราต้องฉีกนะ
เอาไหม
เราต้องไม่ได้เฮ็ดงานนะวันนี้พี่น้อง เห็ดงอก ผ่าเท่าไหร่นะสาวลง สองพอไหม เอาแบบนี้นะ
ได้
ได้เลยนะ
ได้ แต่ถ้าอยากให้เปรี้ยวกับป้าไว้จัก อันนี้จักโมงเลยแล้วก็ตอนเย็นๆค่อยต้มเนาะ ประมาณสักสี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงถ้าอยากให้มันเปรี้ยว นั่นมาละ
ถ้าอยากให้เปรี้ยวต้อง ใส่น้ำปลาแล้วทิ้งไว้ประมาณสักสี่ชั่วโมง แล้วค่อยมาต้ม รับรองเปรี้ยว แต่ก็ไม่ได้เปรี้ยวมากนะพี่น้อง เปรี้ยวพออร่อยครับ ไม่ใช่ว่าดองแล้วเราจะทำมาประกอบอาหารได้อย่างเดียวไม่ใช่พี่น้อง เอาไปต้มยำขาหมูอย่างนี้เลยพี่น้องที่หนึ่งเลยสุดยอดของความอร่อย
แล้วก็เอาถ้าเฮ็ดแบบอีสานเขาก็เอาไปซุป
ถ้าทำแบบอีสานฉีก ต้มแล้วก็ฉีกซุป อร่อยพี่น้อง
บ่เชื่อลองเบิ่งเด้อจ้ะพี่น้อง
ถ้าไม่เชื่อบ่าวต้อมหรือยังไง ลองทำดูพี่น้องทำตามได้เลยครับ
ถ้า
ไม่หวง
ถ้าว่า ถ้าว่าบ่เข้าใจกะพี่น้องกะคอมเมนต์เนาะ ให้มาถามบ่าวต้อมอีกทีนึง เอาบ่าวต้อมเนาะบ่าวต้อมกับ
คอม คอมเมนต์มาเลยครับ ถ้าไม่เข้าใจยังไงคอมเมนต์เข้ามาถามเลย เดี๋ยวบ่าวต้อมจะบอกทุกวิธีเลย
<laughs> บ่ห่วงจ้ะ
ไม่หวงสูตรครับ
บ่ห่วงจ้ะ มาบอกพี่บอกน้องเก็บไว้เผื่อไว้ได้กินนานเนาะบ่าวต้อมเนาะ
ใช่
เก็บไว้ได้กินนานพี่น้อง
เขาถามบ่าวต้อมบ่าวต้อมบอกหมดผมบ่าวต้อมไม่มีกัก สิ่งของพวกนี้บ่าวต้อมจะไม่กัก จะบอกให้ทุกอย่าง ของหาอยู่หากินบ่าวต้อมบอกหมดครับ บ่าวต้อมถือว่าบ่าวต้อมได้กินพี่น้องก็ต้องได้กินแบบบ่าวต้อมกิน
ของแซ่บๆบ่ต้องไปห่วงไว้ดอกเนาะ
ไม่รู้ บ่าวต้อมไม่ใช่คนขี้ถี่
เนี่ย ปล่อยขั้นหมอ
ผ่าพี่น้องผ่าครึ่งผ่าครึ่งดอกพี่น้อง ผ่าครึ่งดอกออก ผ่าครึ่งดอกออกแล้วพี่น้อง
แต่นี้แต่ดอกโคมนี่เฮาเฮาบ่ต้องผ่าเนาะบ่ต้อง
ไม่ต้องผ่าหานั้นน่ะ
เพราะว่าเฮ็ดได้เลย เพราะอันนี้มันดอกใหญ่เลยมันบานออกนะ
ดูพี่น้องดูดอก พี่น้องลองทำดูนะครับลองทำตามดู ว่ามันอร่อยจริงอย่างที่บ่าวต้อมพูดหรือเปล่า ลองทำตามดูนะพี่น้อง ลองทำตามดู เราจะรู้ว่าอร่อยจริงๆนะพี่น้องนะ ถ้าข้องใจ ว่าทำแบบไหนคอมเมนต์มาเลยครับมาถามบ่าวต้อมได้เลย
ถ้าบ่เข้าใจก็
ถ้าไม่เข้าใจนะครับ เดี๋ยวบ่าวต้อมจะตอบทุกคอมเมนต์เลย
หรือว่าหรือว่าสูตรไผสูตรมันบอกได้เลยก็บ่ฮู้คือกันเนาะ แต่ว่านี่นี่สูตรทางนครสวรรค์
ใช่
<laughs> แต่บ้านสาวลุงบ่มีเด้ดองมีแต่นึ่งแล้วก็คลุก คลุกอะไรอย่างคลุกเกลือแล้วน้ำปลาบ้านสาวลุงนะ แต่ว่าสาวลุงว่ามันจืดอยู่ ถ้าแบบนั้นเนาะบ่าวต้อมเนาะ บ้านสาวลุงเนาะ แต่ว่า บ้านบ่าวต้อมแบบมันจะรสชาติอีกแบบนึงพี่น้อง เนาะธรรมดาเนาะสูตรไผสูตรมันเนาะพี่น้องเนาะ
ที่แรกกับบ่าวต้อมก็ใช้มีดอะ ทีนี้บ่าวต้อมเริ่มฉีกแล้วละ
ดอกงามพี่น้อง
ดอกสวยๆพี่น้อง
เอาบ่ต้มล้างหน่อยไหม ล้างช่วยกันขึ้น
เสร็จแล้วนะพี่น้อง เราได้เห็นหนึ่งหม้อ หม้อเบอร์อะไรนี้
สามสิบสองไหม
เดี๋ยวเราต้องหาก่อน
สามสิบสอง
หม้อเบอร์สามสิบสองนะพี่น้อง นี่ได้หม้อเบอร์สามสิบสอง บ่าวต้อมก็ไม่ได้โฆษณาให้เขานะ แต่ถ้าเกิดการดองเห็ดจริงๆอ่ะ ต้องใช้แต่น้ำปลาทิพรสอย่างเดียวนะครับพี่น้อง
ยืนดองมาได้เด้อจ้า
อย่างอื่นดองไม่อร่อยนะครับ ดองไม่ได้
มันมันบ่แซ่บคือบ้านเฮาได้เนาะ
มันมันเป็นยังไง
มันบ่บ่แซ่บจ้ะเขาเนื้อเขาหนัง
มันไม่อร่อยไม่มันไม่เหมือนกับน้ำปลาทิพรส
ที่รสมันจะเขาเนื้อเขาหนังกว่า
น้ำปลาทิพรสจะดีกว่านะพี่น้อง เลือกน้ำปลาทิพรสดองเห็ดนะพี่น้องนะ หม้อเบอร์สามสิบสอง น้ำปลาหนึ่งขวด เราใส่ประมาณขนาดไหนสาวลุง ชี้ให้พี่น้องดู
ประมาณนี้แหละ
ประมาณขีดข้อนี้นะ
อืม
น้ำปลาหนึ่งขวดนะพี่น้อง กับนิ้วบ่าวต้อมเนี่ยนะ กับนิ้วโป้เลยนะ ประมาณขนาดนี้นะพี่น้องนี่นะ อ่าประมาณขนาดนี้นะพี่น้อง
มักเค็มบ่มักเค็มก็เอาเค็ม
ประมาณขนาดนี้
มักพอดีก็เอาสำนั้น
แล้วแต่คนชอบเค็มไม่เค็มนะพี่น้อง นี่น้ำมาน้ำปลาในบ่าวต้อมแกะใหม่ๆเลยนะขวดใหม่นะพี่น้องนะ แต่ก็บีบบีบลงไปเลยพี่น้อง บีบให้ทั่วเลยพี่น้องนี่
บีบไม่ทั่วเลยนี่เป็นเค็ม
บีบใส่ให้ทั่วเลยพี่น้อง อีกหน่อยพี่น้องอีกหน่อย
ได้แล้วบ่ ยังบ่ บ่ต้องยังสิ
น่ะพอดีพี่น้อง เนี่ยครับพี่น้องประมาณขนาดนี้ครับ
เอาเจมาเลยกันนะ
หนึ่ง หม้อเบอร์สามสิบสองนะครับหม้อเบอร์สามสิบสองกับน้ำปลา อ่าเศษหนึ่งส่วนสามของหนึ่งขวดนะพี่น้องเศษหนึ่งส่วนสามนะครับ พี่น้องกะแบ่งแบ่งให้ได้สามส่วนนะน้ำปลาหนึ่งขวด กับหม้อเบอร์สามสิบสองนะครับ เราใช้แค่ส่วนเดียวอีกสองส่วนเนี่ยเราไว้ประกอบอาหารอย่างอื่นได้นะครับ แต่บ่าวต้อมเน้นย้ำนะครับ ให้ใช้น้ำปลาทิพรส ทำในวิธีในการดองนะ นะครับพี่น้อง นี่ครับประมาณขนาดนี้ครับ
น้ำปลาอื่นบ่เป็นเนาะ
น้ำปลาอื่นมันไม่อร่อยพี่น้อง วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ พาพี่น้อง มาดูวิธีการดองเห็ด วันนี้บ่าวต้อมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวต้อมในช่องบ่าวต้อม ออนิวชาแนล ด้วยนะครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ และอย่าลืมอีกอย่างคอมเมนต์เข้ามาเป็นกำลังใจให้บ่าวต้อมด้วยนะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ
จ้า